มูลนิธิเพื่อทนุบำรุงศาลหลักเมืองอุดรธานีจัดงาน ยี่สิบหก ปีวันก่อตั้งศาลหลักเมืองอุดรธานี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศาลหลักเมืองอุดรธานี นายวราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี เนื่องในวันที่ระลึกการเปิดศาลหลักเมืองอุดรธานีอย่างเป็นทางการ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีทั้งสามท่าน นายวิโรจน์พิพัฒน์ชัยศิริประธานคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อทนุบำรุงศาลหลักเมืองอุดรธานี พร้อมคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนร่วมในพิธี นายวิโรจน์กล่าวว่าศาลหลักเมืองอุดรธานีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองอุดรธานี ศาลหลักเมืองหลังเดิมสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง เป็นอาคารไม้ทรงอาคารจีน ตัวเสาหลักเมืองยาว ห้า เมตร ฝังอยู่ในดิน สาม เมตร และโผล่ขึ้นมา สอง เมตร ดำเนินการก่อสร้างขึ้นใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยดร.พินโยสุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ ทรงเปิดศาลหลักเมืองอุดรธานีอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมของทุกปี เป็นวันประกอบพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิเพื่อทนุบำรุงศาลหลักเมืองอุดรธานีได้มอบเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน สิบเอ็ด แห่งในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี รวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทเศษ ในขณะที่กลุ่มสตรีและบุรุษในพื้นที่ พร้อมใจกันสวมเสื้อสีดอกจานหรือดอกทองกวาว ดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานี มารำบวงสรวงศาลหลักเมือง